การเดินทางไปต่างประเทศของท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินนะครับก็ถือว่าเป็นการทำงานที่หนักหน่วงเลยทีเดียวนะครับซึ่งท่านนายกก็ได้มีการพบปะหารือกับบริษัทชั้นนำนะครับแล้วก็ผู้นำต่างประเทศต่างๆในเวทีระดับโลกนะครับโอ้ถือว่า หกสิบ กว่าแห่งเลยทีเดียวนะครับซึ่งในประเด็นนี้ครับท่านนายกก็ได้นำเสนอวิสัยทัศน์ตลอดจนจัดกิจกรรมการเจรจาธุรกิจและจับคู่ผู้ประกอบการไทยและต่างประเทศและก็พบภาคธุรกิจต่างชาติตรงนี้ครับเป้าหมายคือเพื่อสร้างความเชื่อมั่นแล้วก็ชักชวนการลงทุนแล้วก็กระชับความร่วมมือกับประเทศไทย ซึ่งก็ได้รับผลตอบรับที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็สรุปแล้วก็คือ โตขึ้นมีเม็ดเงินการลงทุนนะครับหมุนเวียนเข้ามานะครับเรียกได้ว่าสูงสุดในรอบเก้าปีเลยนะครับมีภาคเอกชนนะครับยื่นขอรับการส่งเสริมการลงทุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยมากกว่า แปดจุดห้า แสนล้านบาทครับแล้วก็ในส่วนของการจัดกิจกรรมส่งเสริมการลงทุนนะครับก็จะมีการจัดกิจกรรมในส่วนของกิจการ งานมหกรรมดนตรีกีฬาและเทศกาลนานาชาติครับซึ่งรัฐบาลมีการสนับสนุนให้มีการปลดล็อกข้อจำกัดความท้าทายของการจัดงานมหกรรมดนตรีกีฬาและงานเทศกาลนานาชาติซึ่งต้องเป็นงานมหกรรมขนาดใหญ่นะครับที่มีการลงทุนสูงหรือมีค่าใช้จ่ายจัดงานเนี่ยไม่น้อยกว่า หนึ่ง ร้อย ล้านบาทต่องาน ซึ่งเชื่อมั่นว่าจะดึงดูดการจัดกิจกรรมระดับโลกและให้ไทยครับเป็นศูนย์กลางการจัดมหกรรมเทศกาลนานาชาติตัวเลขทางเศรษฐกิจได้อย่างมหาศาลนะครับในประเด็นนี้ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็ดำเนินการทำงานอย่างมีแบบแผนพัฒนาเศรษฐกิจโครงสร้างภายในที่พร้อมจะเติบโตเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันเจรจาดึงดูดการลงทุนต่อเนื่องปูทางมายังการอำนวยความสะดวกนะครับยกระดับมาตรฐาน การภายในส่งเสริมอำนวยความสะดวกให้ไทยเป็นจุดหมายปลายทางในการจัดงานระดับโลกต่อไปและเป็นศูนย์กลางเมืองการท่องเที่ยวของภูมิภาคครับซึ่งท่านนายกก็มีการประกาศวิสัยทัศน์ในการพัฒนาศักยภาพอุตสาหกรรม แปด ด้านนะครับเพื่อยกระดับให้ไทยนั้นก้าวเป็นที่หนึ่งของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ